สวัสดีค่ะ นี้เป็นผล test คีย์บอร์ดของคุณรติกรนะคะ
มี LG ด้วยเหรอหนู
อืม
เป็นผล test
ไม่ได้เหรอ
อืม
คีย์บอร์ดของคุณรติกรนะคะ ใน Shopee นะคะ เดี๋ยวเราจะมา test กัน
พงศธร
สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ
กล่องเล็กแม่งไม่มีอยู่ชั้นไอ้นี่บ้างเลยหนูชั้นลอย
เนี่ยมีซัมซุงแล้วอะไร
ถ้ามันใช้ด้วยกันได้
มันไปตรงรุ่นของ LG มีเยอะแยะ
นี่นะคะ
ก็เหรอ
ก็เขียนได้เราเขี
ตอนไอ้นี่มามันก็เป็นอย่างนี้ มันคงจะเปลี่ยนสายตอนที่ไปรับมา
ยนให้เขียนได้หมดเลยนะคะต่อไปจะมาตัวเลขนะคะ
มันก็ไม่ใช่ของ LG อืม
1 ถึง 0
อะไร
นี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นคีย์บอร์ดไม่มีไฟนะคะ นี่นะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ